วันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก แป๊บเดียวอะ หน้าร้อนจะหมดแล้ว ความหนาวเพิ่งจะรู้สึกว่าปีนี้จะบ่หายไปเลยเนาะ เป็นบรรยากาศแบบหนาวทั้งปีก็ว่าได้ ต้นเมเปิลออกใบเปลี่ยนสีผลัดสีเป็นสีส้มแจ๊ดแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงโรยลงสู่พื้น นั่นคือสัญลักษณ์ของกาลเวลา แล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูจากซัมเมอร์มาเป็นใบไม้ร่วงแล้วก็เข้าหนาว เผลอบ่ได้บรรยากาศบ้านนี้ ผักทุกอย่างที่เราปลูก ส่วนมากจะเป็นผักที่เอามาพันธุ์ผักที่เอามาจากเมืองไทยแล้วเอามาปลูกในเรือนปลูกเนาะบ่ได้ปลูกข้างนอก เพราะว่าทั่วไปแล้วบรรยากาศหรือว่าสภาพภูมิอากาศทางภาคเหนือของสวีเดนจะเป็นอ่าหนาวซะมากกว่าบ่ว่าจะเป็นซัมเมอร์หรือว่าจะเป็นช่วงระยะสั้นๆของซัมเมอร์เต็มที่ประมาณสามเดือนกรกฎาไอ้มิถุนากรกฎาสิงหาประมาณนี้นี่คือแบบร้อนร้อนสุดๆประมาณนี้ของทุกปีแต่ปีนี้เป็นเป็นอ่าเป็นอีหยังที่แบบอ่ามีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงในซัมเมอร์ปีนี้ความร้อนหรือว่าอ่าสภาพแบบมีแสงแดดหรือว่าความร้อนที่เคยเคยมีในช่วงซัมเมอร์ของทุกๆปีก็คืออ่าร้อนสุดๆก็คือเดือนกรกฎาก็จะมีแสงแดดแบบอ่ามีความรู้สึกว่าร้อนคล้ายๆกับบรรยากาศความร้อนบ้านเราแต่ว่าปีนี้หายากแล้วก็ผักที่เราปลูกส่วนมากเป็นผักเมืองร้อนแล้วเอามาปลูกอยู่เมืองหนาวสภาพภูมิอากาศอาจจะบ่เอื้ออำนวยหรือว่าอ่าเราบ่ได้บ่แม่นว่าบ่เอาใจใส่เอาใจใส่นี่คือเต็มที่คือปลูกผักกินปลูกผักกินผักนี่เป็นอิหยังที่แพงสำหรับอ่าประเทศนี้ก็ว่าได้บางอ่าผักบางชนิดหรือบางอย่างก็ต้องมีอ่านำเข้ามาจากประเทศอื่นอ่าส่วนมากก็จะเป็นมาทางจากสเปนอ่าสเปนก็จะเป็นอ่าประเทศอิหยังที่อากาศหรือว่าภูมิภูมิอากาศคล้ายๆกับบ้านเรามีความร้อนปลูกผักอ่าจำพวกคล้ายๆผักบ้านเรานี่ก็จะก็จะคล้ายๆกันก็คือส่วนมากก็มาจากสเปนผักที่ปลูกส่วนมากของสวีเดนส่วนมากก็น่าจะมาจากทางภาคใต้ซะมากกว่าเนาะปลูกผักที่มาจากบ้านเราแล้วก็มีผักที่อ่าที่นิยมกินของฝรั่งเขากินกันก็เอามาปลูกแซมๆกันไปอันใดที่พอจะทนอากาศข้างนอกได้ก็เอาไปปลูกข้างนอกแต่เว้าถึงผลผลิตปีนี้บ่บ่เป็นที่พอใจปานใดคือบ่ได้บ่ได้ตามที่เราอ่าคาดหวังแต่ก็พอได้กินพอได้กินอยู่บ่ถึงกับว่าบ่ได้กินเลยแต่ปีนี้ความหนาวมาอยู่ตลอดปีแล้วก็หนาวมาไวพร้อมเพิ่งจะต้นตุลาแล้วความหนาวหรือว่าอากาศที่อ่าช่วงจากอ่าศูนย์ถึงสิบนี่แบบแป๊บเดียวมาติดลบแล้วประมาณนี้อากาศยามคืนคือช่วงนี้ติดลบแล้วแล้วตอนเช้าก็จะมี อ่า เขาเอิ้นหยังล่ะ แม่คะนึงแม่นบ่ บ้านเราเอิ้นแม่คะนึงเนาะ ก็สิมีแบบเป็นคือจั่ง อ่า เกล็ดน้ำแข็งเกาะแล้วประมาณนี้ ก็ อ่า สายสายมาก็ถ้ามีแดดก็จะเริ่มละลายก็จะอุ่นอุ่นจักหน่อย แต่เว้าถึงแดดนี่ก็บ่ปานใดก็คือมีแบบพอ ริลีรำไรออกมาให้เป็นแสง ให้เป็นความสว่างซะมากกว่า บ่ได้ บ่ได้แบบ อ่า จั่งใดล่ะ บ่ได้แบบแดดหมดมื้อ บ่ได้แดด บ่ได้แดดแบบให้ความร้อน เป็นแดดให้แสงสว่างซะมากกว่า แล้วก็ผักปีนี้ก็ถือว่าได้กิน อ่า ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก แต่ผลผลิตมันก็คือว่าล่ะเนาะ ตามสภาพภูมิอากาศก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ได้กินผัก ได้กินฝีมือการปลูกของเจ้าของอยู่ก็ มีความภูมิใจหรือว่ามีความ จั่งใดล่ะ แบบ ดีใจที่ได้ คือแบบ คือเราปลูกแล้วเรามีความรู้สึก มีความ มี มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เราปลูก หรือว่าผลผลิต หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันออกมาน่ะ อาจจะได้บ่เต็มที่ แต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจไง คือว่าเราได้ปลูกกิน อาจจะ บ่ได้ผลเต็มที่ก็บ่ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันเป็นตามธรรมชาติของ อ่า ภูมิอากาศบ้านนี้ ก็ดีใจหรือว่า อ่า อย่างน้อยน้อยก็คือได้ปลูกในสิ่งที่เจ้าของ จั่งใดล่ะ อยากจะปลูกหรือว่าในสิ่งที่เจ้าของคิดว่าปลูกแล้วมันคือมันเป็นความสุขทางใจอิหยังประมาณนี้ ด้วยสภาพภูมิอากาศที่บ่เอื้ออำนวยก็ตามสภาพที่เห็นก็คือทุกอย่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลา